กินแหละ
ตำให้ตะคอยบ่
ผมบ่อยากจำ
กินให้หมดได้แม่ทะเน
ถ้าจะมาเองที่กินก็อยากกินข้าว
เนาะ
กินข้าวอิ่มบ่ไม่ได้บ่ใช่ อยากซื้อของอยากไปในปากในท้องไปอิ่มเอ้า
แซ่บเรื่อยๆตวน
ดอก
เจ้าตกคงหันเด้อ
ปลาแดกมันนัวตำยังไงก็คือเก่า หันปลาแดกสาดปลาแดกบนหัวหาปึ๊
กินขา
ตื่นแล้วภาษา คือไหวอีหลี
เสียผมหมักเองพอไปเนี่ยปีหาย
กินให้มันหมดเออมันธนาอันนี้ขึ้นไป
จับลูกกินนี่นะ
เขาอิ่มแล้วได้เขากินน้ำมัน
คนที่โต๊ะจะเดินมาไหน
ตกหลด น้ำข่อยไม่เห็นน้
โก้ยบ่ก้อยอะก้อยอะก้อย
ำไม่ได้ไปเถอะนะ
ไอ้แหละบาดนี้
มันเพชรคือฉัน
บ่เผ็ดจุดนี้บ่ได้มีมักพริกบ่ได้ใส่มักพริกหลาย
เพชร มากินเบิ้ง
หานี่มัน
จ๋า
พ่อกูจื้อกูจื้อ
อีเก็บยางมาเล่นหนูขอจะคุยเอิญเชื่อจ่อย
ไปทางไหนบ้าง
ตู้เอ
จุดน้ำเนื้อเมื่อยเนื้
อย่างมาลิ้นน้ำจ่าเดี๋ยวนี้นี่
แต่คนอาบน้
เสีย
บ่ได้ยางมาเล่นบ่ได้ยางมาเล่นเนี่ย
บ่ได้เก็บ มันก็รีบเข้าในเฮือนจะจ่ายอยู่ในเฮือนนี่แหละ
ำพวมอยู่ให้บ่ออกเหิน
กินบ่ได้ออกเลย
ชี้ก็เป็นผู้หมอ
เอาไปตรงไหนไปบ้าง
มันมีประจุมันมีประจุ ลงมา เจ็บมันปวดอยู่ ไม่เป็นไร
เฮ็ดเพียงนี้นี่
เป็นไง
บอกให้เป็นบ้าเบิ้ง
เป็นหนึ่งจังเป็นหนึ่ง
บอกให้เป็นหมอบางอย่างพิษเนี่ยเขาถือถาม อีกุ๊กมาอยู่กันแบบนี้แล้ว แต่ผัวอีกุ๊กบ่เป็นเพียงแต่อีกุ๊กนะ
กินน้ำเลยเนาะเห็ดน้ำเลย
เวลามัน
กินหมา
กินบ่ กินกับบุพิษที่มันทันได้เขา อะไรนี่แหละ ยังบ่ได้เข้าผีเขา
ผู้ชายเคยเข้าบ่ มันคือมันยิงได้ มันยิงของเขาผู้ชายมาฮื้อ บ่เจ็บเป็นเขาก็บ่เมื่อไว้เพื่อนเขาเนาะ
สัตว์
เห็นเคยเทตาย
เสียงบ่จัก
เห็นน้อยฟัง ว่าจะจังบังนะ
มัน ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງອັນແມ່ທະນາຂຶ້ນກົກໄມ້ມື້ນີ້. ປ້າ ຢູ່ສູງເດີ ແມ່ທະນາຢູ່ສູງມື້ນີ້. ກໍໜໍ່ໄມ້ ກໍໜໍ່ໄມ້ກໍດຽວເນາະ ເພາະວ່າແມ່ທະນາພັນມາສອງສາມມື້ແລ້ວ ກະໃກ້ຊິແລ້ວແຫຼະ ໃກ້ຊິສຳເລັດແຫຼະ. <laughs> ໃຫ້ແມ່ທະແດດຢູ່ຜູ້ດຽວ. ອີແມ່ມັນຈັກໄປທາງໃດ? ເອີ ແມ່ນໆ ມັນຈັງຢູ່ລຸ່ມເດ້ແມ່ທະນາ. ເຂົ້າມາເດີ ຜູ້ໃດກະມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ອັນ ຝາກກົດໄລ ຝາກກົດແຊ ຝາກກົດກະດິ່ງແດ່ເດີ ເພື່ອແຈ້ງເຕືອນເນາະ. ນີ້ ຜູ້ຍິງຂຶ້ນກົກໄມ້ ນີ້ ເບິ່ງໂລດ ກະເຫັນແຕ່ແມ່ທະນາຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ຂ້ອຍຂຶ້ນ ຂ້ອຍໃຫ້ຕັດລົງໝົດເນາະ ເພາະວ່າມັນຫົກ ມັນຫົກອີ່ຫຼີເນາະ ມັນຫົກອີ່ຫຼີອະຫຼໍ ຂ້ອຍກໍເລີຍໃຫ້ຕັດລົງ. ກໍນີ້ກະຊິຖືກແປນອີກບໍ່ດົນເນາະ ຊິແປນແລ້ວ ຄັນຕັດກໍນີ້ລົງກະແປນ. ຫັ້ນເດ້ ຊຸມເຈົ້າວ່າມັນຊິບໍ່ບົດ ອັນວ່າຊຸມເຈົ້າວ່າມັນຊິບໍ່ຫົ່ມ ຫົ່ມໄດ້ແມ່ທະເນດ ຄັນຕັດກົກສະພໍ. ແມ່ທະນາ ເທິງ ໃຫ້ເຫັນຊັດໆກ່ອນ.